เข้าหัว โอ้ย XM8 ครับ มาดูก่อนนะครับว่าสีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะมาบอกข้อดีของแต่ละปืนก่อนละกันส่วนกระบอกสีแดงนะครับกระบอกที่ดีที่สุดนะครับก็จะเป็นอัตราในการยิง2นะครับแล้วก็ความเร็วในการ reload -1นะครับส่วนความแม่นยำบวกอีก1นะครับกระบอกนี้ถือว่าเฟี้ยวฟ้ามากผมเอากระบอกนี้แน่ๆครับกระบอกนี้อันนี้น่าจะเหมาะกับสายพวกเรานะอัตราในการยิงนี่สำคัญมากๆส่วนกระบอกที่2นะครับผมสีส้มหรือสีเหลืองนี่แหละบวกระยะ1นะครับส่วนเจาะเกราะ2นะครับเจาะเกราะนี่มันดียังไงวะผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องคำว่าเจาะเกราะสักเท่าไหร่นะมันจะยิง damage แรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเหรอเจาะเกราะหรือยิงพวกแบบเกราะแข็งๆแล้ว damage เข้าเยอะอะไรอย่างเงี้ยเหรอแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่ลด1เราจะวิ่งช้าลงอะไรประมาณนี้ใช่ป่ะหรือเคลื่อนที่ช้าลงใช่ไหมส่วนสีเขียวนะครับผมก็ค่าสถานะปืนนะครับก็อัตราในการยิง1นะครับส่วนระยะบวก2นะครับส่วน magazine -1นะครับผมอันนี้ถือว่าเฟี้ยวอยู่นะอันนี้ถือว่าผมมองว่าไม่ได้แย่นะก็ดีนะเนี่ยส่วนอันสุดท้ายนะครับผมสีม่วงนะครับค่าสถานะ
Okay.
damage บวก1นะครับความเร็วในการ reload -1แล้วก็ magazine บวก2นะครับถ้าสำหรับ ใครไม่เน้นยิงโดนก็เน้นกระสุนได้ครับกระบอกนี้น่าจะเหมาะสำหรับคนที่ยิงไม่ค่อยโดนนะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเปิดกันเลยดีกว่ามาเดี๋ยวผมเปิดอันเก่าก่อนแล้วผมมีบัตรเหลือประมาณ11ใบนะครับผม มีแผนว่าผมจะเหมาหมดเลยนะผมว่าผมจะเหมาหมดเลยผมเอาทุกกระบอกเลยเพราะว่ามันเปิดบัลลีเบกเต็ดดีอะแต่เดี๋ยวจะเอาสีแดงก่อนมันต้องใช้ประมาณกี่อันวะรอแลกทีเดียวปะและไม่อยากแลกเป็นทีละกระบอกอ่ะเดี๋ยวแบบแลกทีเดียวเลยดีกว่าลูกแก้ว18อันนะครับโอเคตกเลขมาเนี่ยกูเนี่ยมาเปิดยาวๆนะครับหมุนเรื่อยๆเอาให้หมดเหมาครับ <coughs> ลูกแก้วไม่ผมอ่ะต้องใช้ประมาณ18ลูกเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะหมดเท่าไหร่นะจำไว้นะครับว่าตอนนี้เหลือประมาณ 72,000 นะครับ 72,000 เพชรนะครับมาดูกันว่าใช้เพชรเท่าไหร่กว่าจะได้ ครบลูกแก้วไม่ออกเลยอะ รู้สึกได้ถึงความเกลือเลย ไปเรื่อยๆแม่งรีบได้1ลูกละโอเคสวย จะไป2ลูกแล้วสวยรอบนี้ได้ double shot ครับ สวัสดีครับโจสวัสดีครับจอน สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีครับ โอ้3ลูกแล้วขาดอีก15ลูกทุกคนตอนนี้เหลือ 70,000 ละ โอเคได้อีกลูก ดูว่าผมใช้ประมาณกี่เพชรนะครับกว่าจะได้ทั้งหมด4กระบอกนะครับโอเคได้5ลูกละอีก2ลูกเราก็ได้กระบอกหนึ่งละแต่เราต้องใช้ประมาณทั้งหมด18ลูกนะครับ ยังขาดอีก13ลูกนะ เส้นทางยังอีกยาวไกลเฮ้ยมันออกยากอย่างวะปรับอัตราการ drop ปะครับเนี่ย โอเคได้แบบแพงละ โอเคครับ อยากเห็นลูกแก้วแบบ5ลูกติดต่อกันมีปะมีใครดวงดีขนาดแบบว่าเปิดลูกแก้ว5ลูกติดต่อกันแบบได้รัวๆมีปะเคยเจอปะเต็มที่ผมเคยได้เต็มที่แค่2ลูกอะ โอ้โห ไม่ออกเลยจะบอกไล่ยังไม่ได้เลยเนี่ย พิมพ์เขียวออกยังดีอะไรก็ได้ โอ้โหโอ้โหพิมพ์เขียวออก2สวยได้จ้ะ ยังโอเค ไป หยุด โอ้ ไม่ไหวละโมโห ไม่ไหวละ เดี๋ยวเรามาเล่น speed สัก 5,000 แล้วกันมาเล่น speed เลยกันนะครับโอ้ยได้อีกลูกละ ไม่ได้เดี๋ยว โอ้โห กดมันอะ หมดไปประมาณเกือบ 8,000 แล้วนะครับทุกคน หมดไปประมาณ 8,000 กว่าละโอ้พิมพ์เขียวออกรัวๆเลยจ้า โอเคได้ลูกแก้วอีกครับขาดอีก10ลูก โอเคครับ โอเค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 โอ้โหมันไอสัตว์กดมันจัด กดมันขึ้น โอ้ย11ลูกละมา จัดไปยาวๆไป12ลูกละไปยาวไป มันกูบอกแล้วอย่าให้กดแบบนี้ มัน โอ้ย <laughs> โดนไปประมาณ10,000 กว่าแล้วครับเนี่ย <laughs> มันว่ะ บอกแล้วอย่าให้กดกูกดปุ๊บมันเลยเป็นไงล่ะ ยาวไป อีก3ลูกเว้ย อีก2ลูกเหลืออีกลูกเดียว อีกลูกเดียว เลย ลูกสุดท้ายครับต้องมาแล้ว ติ๊ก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  หมดไปอะไรวะเนี่ยโอ้โห 20,000ไหมเนี่ย โอเคครับผมได้แล้วครับผม <laughs> โอเคครับจากประมาณ 73,000 72,000เนาะตอนนี้เหลือประมาณ 52,000นะครับก็คือทุกคนน่าจะรู้แล้วครับว่าหมดไปอะไรนะครับเอาว่าบางทีบางคนเขาอาจจะหมดน้อยกว่าผมก็ได้นะบางทีเขาแบบมากับดวงกับมากับโชคอะแต่ผมไม่ค่อยมีโชคเรื่องโชคเรื่องดวงหรอกผมก็ไม่รู้ว่า 20,000 เพชรนะครับแล้วได้ทั้งหมด4กระบอกไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะสำหรับใครที่เปิดแบบผมนะครับก็บอกกันด้วยแล้วกันว่าหมดไปเท่าไหร่นะครับผมหมดไป 20,000 ครับรู้แค่นี้มาเดี๋ยวเราจะแลกแต่สีม่วงก่อนแล้วกัน ปึ๊บ อย่างแจมกับพูดถึงว่า XM8 กระบอกนี้เฟียวนะเว้ยผมว่ามันเฟียวดีนะรูปแบบปืนมันเฟียวดีอะมันต่างแบบเหมือนคล้ายๆ MP40 ใหม่อะ เขาเรียกว่าเริ่มฉีกแนวเว้ยเหมือนอารมณ์เหมือนปืนฉีกน้ำเลยว่ะตรงนี้คือใส่น้ำอะและนี่คือที่แบบปั๊มอะ มาครับ โอเค สีส้มอันนี้ก็สวยเริ่มอัปเกรดมาเริ่มสวยเว้ยอันสุดท้ายโอ้โห มาพร้อมกับออร่าว่ะแต่พูดถึงเขากัดสีสวยนะสีแดงอ่ะสีแดงดำแล้วก็กัดมาด้วยแบบว่าบีบอกดำๆผสมสีแดงเฟี้ยวดีอันนี้น่าจะเป็นกระบอกที่น่าจะเฟี้ยวสุดแล้วครับเดี๋ยวเราจะใช้กระบอกนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาไป test ละกันกระบอกนี้อัตราในการยิง2นะครับความเร็วในการ reload -1ครับแม่นยำ1ครับไปพร้อมกับตัวละครใหม่เลยผู้หญิง ไปเดี๋ยวเราดูนี่ดีกว่า ไปไหนวะ What? เฮ้ย เอาทำไมซ้ำไม่ได้อ่ะ What? ทำไมเมื่อกี้โจซ้ำมันไม่ได้วะงงแป๊ะเอ็มไปนะวะ เจอคนละ อะไรวะ นะ โอ้ในบ้านเต็มเลยอะในบ้านไม่ออกเลยอะ เอ้า <laughs> กูยิงบอทตัวเนี่ยดูย้อนหลังไม่ได้ผม stream อยู่ครับจะดูย้อนหลังได้ไงก็รอผมลง stream ก่อนไปพีก็ได้อาจจะเจอคน โอ้ my god เกือบแตก what the fuck ชิบหายละเดี๋ยวผมต้องวิ่งถอยไปหลังบ้านก่อนวะ VS เหมือนกันว่ะเอาว่ะศึกปืนเดียวกันว่ะเดี๋ยวผมยิงตัวท้ายกันดีกว่า เฮ้ยมันคนละตี้กันนี่ว่ะ โอเค อัดตัวให้น็อกกันละกัน โอ้ยยิงไม่เข้าเหรอกูไม่ไหวแล้วนะกูไม่ไหวกับมึงแล้วนะแม่งไม่รู้ไหมสักทีวิ่งเข้าไปชาร์จระยะประชิดดีกว่า โอ้ยิงไม่โดน โอ้เจอ M8 ละแม่งก็จะหาเจอไอ้บ้ายิงจะหมดเกมไปแล้วจะหมดอยู่แล้วเพิ่งมา ได้รีวิวแล้วทุกคนโอ้โห เหลือ14ตัวจะหมดเกมไปแล้วอะ เดี๋ยวผมไปโพชิโน่ก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวไปโรงงานต่อเฮ้ยข้างล่างมีคนบวกกันอยู่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นโอ้เรียบร้อยอย่าเพิ่งใจเย็น12เฮล
Okay.
อย่าเพิ่งยิงกัน ขอเวลาแม่ยิงกัน เข้าหัว โอเคใช้ได้อยู่เหมือนปิงผมขึ้นปะรู้สึกมันแหลกๆอะเหมือนยิงแล้วแบบว่ายิงสูงไม่ยอมออกอะเห็นเล่นอยู่แค่2ปืนแล้วลูกซองกับวีเนี่ย XM8 ยังไม่ได้ลุยเลยเนี่ยมา7ตัวท้ายผมว่าทิ้งลูกซองแมวเดี๋ยวเผื่อไว้ก่อนดีกว่าไม่ประมาทดีกว่าเก็บไว้ก่อนแล้วกันตัวนึง เฮ้ย อุ้ยมีคน ผมมา อุ้ยล่วงอีกหนึ่ง อุ้ยอุ้ยอุ้ย แม่งหลอกผมวะมันครบ4คนดีกว่าใกล้เนี่ยเอ้ยไอ้นี่มันเล่นเหลี่ยมว่ะรู้มากผมไม่บอกคนรู้มากแล้วกัน ว้าโอ้ยจังวะโอ้ยเชี่ย เจ็บ ไปไหน โอ้ยลอกเกือบล่วงถอยดีกว่าใจคอไม่ดีอะ What? เฮ้ย XM8 มีผลงานอยู่แค่นี้แหละ โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยเกมเนี้ย โคตรเหนื่อยเลยเกมเนี้ย สรุปแล้วทุกคนได้อะไรจากเกมนี้บ้างครับ XM8 เหมือน XM8 ไม่ได้เฉิดฉายเลย เอาว่ารีวิวนี้แค่นี้นะครับเอาว่าไปลองกันเองแล้วกันครับทุกคน โอเคไปสุ่มกันแล้วก็ลองกันเองดีกว่าเนาะ
Never We hook up in my car, driving so far. Play your guitar, you show me your art. Let down our guards, think with our hearts. Stare.